เมื่อวานมันมีเรื่องเรื่องหนึ่ง
ครับ
จะมาเล่าให้ป๋าฟังหน่อยนะฮะคือ
ว่า
มีคนมาเล่าให้ผมฟังเหมือนกันผมก็ไม่เห็นเหตุการณ์เหมือนกัน
ครับ
มันมีว่ามวยในรายการในเราเนี่ยแหละ คือไม่ใช่ตัวเจ้าของด้วยไปเรียกนักมวยขึ้นรถไปพูดคุยกันก่อนมวยต่อย อันนี้ป๋าคิดว่ามันเหมาะสมไหมครับเรื่องราวแบบเนี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้นะ นะครับ
อันนี้ถ้าเกิดมันมีปัญหาเนี่ยก็โทษคุณนะ
อืม
ผมอยากให้รู้ว่าไอ้รถตู้ที่เขากล่าวถึงเนี่ยที่ช่อง7สีเนี่ยมันคือรถตู้ที่ผมเรียกนักมวยมาคุย นะ มีกล้องสนั่น บนรถตู้แล้วมีผู้กำกับออส มีคมเพชรแล้วมีเทรนเนอร์ แล้วก็มี เป๊ก กับเทรนเนอร์ก็มาคุยกัน ก็คุยในเรื่องของการชกมวยชกไงชนะนะ ผมไม่มีเจตนาอะไรที่ทำให้นักมวยเสื่อมเสียนะ ผมเรียกนักมวยขึ้นมาคุยเนี่ยก็คือได้ตังค์แล้วยังไงต่อยชนะ นี่คือเหตุผลที่ผมเรียกมาแล้วเมื่อก่อนผมก็เรียกมาตลอดก็ไม่เห็นมีปัญหาเลย นะมีนักข่าวชื่อไอ้แชมป์เนี่ย ที่มันไม่ชอบผมเนี่ย ผมถามว่าผมไปทำอะไรให้มันวะ นะแล้วผมเจอต่อหน้าผมจะถามว่าคุณมีอะไรกับผมหรือเปล่า
ผมก็เห็นหลายรอบเหมือนกันนะไอ้ชอช้างเนี่ย เห็นหลายรอบจริงๆมึงเก่งจริงมึงจะเก่งแต่ปากมึงเอาไหมบนเวที มึงเอากับบอเบียไหมเนี่ยเดี๋ยวป่ะ ไอ้ชอช้างนะกูจะฝากถึงมึงไอ้เรื่องที่มึงจะแฝงดิมึงจะมาแฝงอะไร ถ้ามึงเก่งจริงมึงเอาบนเวทีไหมกับบอเบียหรือมึงจะเอากับกูก็ได้กูยอมแบกน้ำหนักมึงกูก็ฝากแค่นี้พอเห็นหลายรอบจริง